ก็กับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคน วันนี้ก็พบกับช่องน้องมิตรคือเก่าป้าลุงเอ้ย สบายดี FC ทั้งหลายเออ สบายดี FC มื้อนี้ก็พบกับช่องน้องมิตรคือเก่ามื้อนี้ พบกับช่องน้องมิตรยามแลง ขึ้นแต่ดำนายามแลงก็มาหาถอนกะป้าลุงเอ้ย กะกันยังหลายอยู่ได้อป้าลุงเอ้ย อยู่นี่ยังหกตา ตาที่หกกำลังลกอยู่ อยู่พุ่นยังหาตา เป็น 11 ตาป้าลุงเอ้ย กะสิยังหลายอยู่ดอก ขึ้นแต่ดำนาก็มาหาลกกะ ลกกะไว้ดำนายามแลง ลกกะไว้ ดำมื้ออื่น เต่า ขนาดเต่ายังเอาไปลูกเขย โพดโพป้าลุงเอ้ย แม่ตาก็อยากได้ลูกเขย เต่า เอา ซุมเจ้าไปลกตอนใดอันนี้นะ
คนไว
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 น้องคิดก็ยืนแอกอยู่ น้องคิดก็ได้ อันนี้จักอยู่เพิ่นไปลกตอนใด ไวเพิ่นว่า น้องคิดกำลังมา มาลกกะป้าลุงเอ้ย น้องคิดก่อนจอย <laughs> ขาอ่อนแล้วซั่น เจ้าสิไปไสเจ้านี่ฮะ
ไม่ ข้อยสิเมือ
น้องคิด
เอาเลย กินเลย
น้องคิดลืมตัวป้าลุงเอ้ย
เออ สบายดีป้าลุง
น้องคิดในลืมตัวป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่น้องคิด อันลูกสาวเจ้านี่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ สอนให้เด้อลูกสาวเจ้านี่พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้โห
เจ้าสิมาหยังจัดน่ะ บ่
เอา ข้อยสิมาลกกะ
ก็เดี๋ยวมาถอนกะ <laughs> มาเบิ่งถอนลกกะทางนี้ นี่จังมัดเลยทางนี้นะ กองกะคิดว่าสิสร้างตึกได้นี่ <laughs> ต้องมีเป็นผู้มัดไปเลย
แม่น ยังเหลือหลายไปเฮ็ดอีกช่วงหนึ่ง
<laughs> แม่ต้าว่าไปเฮ็ดกล้ายังหลายว่าซั่น เฮ็ดนาอีกท่งหนึ่งว่าซั่น
น้องมิตร เฮ็ดให้น้องมิตรบัดนี้
<laughs> นาน้องมิตรบ่เอาหลายดอก เอาท่งลุ่มก็พอแล้วป้าลุงเอ้ย
จับโทรศัพท์บ่ได้ผิดได้นี่นะ
<laughs>
หาทำได้
ครับ
หาทำ
อ้าว น้องคิดยังแอคอยู่ป้าลุงเอ้ย
สามคนมาซ้ำทางนี้ผู้เดียวซ้ำ
<laughs> ป้า แต่ทางนี้ผู้เดียวยอมเลย
คนไวเนาะ
<laughs>
ว่าซั่น
ว่าซั่น เอ้า น้องคิดยังแอคอยู่ป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่ ลูกสาวเจ้านี่พ่อใหญ่ <laughs> ลูกสาวเจ้าว่า บ่ฟ้าว ลูกสาวเจ้าว่า นาท่งนี้น้องมิตรก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ยังสองท่งป้าลุงเอ้ย แดดส่องตา แม่ต้าคือขาวแท้
สบายดีพี่น้อง น้องมิตรย่องว่าขาวกัน จักสิว่าแนวใดเนาะ สิเอาหยังให้เนาะ
จ้อยลกกล้าได้ต้าหนึ่ง ผมจักแม่ต้า
ขาวกล้าน่ะได้ปื้อ
ป้า ป้า ตัวน้องคิดนะ พ่อใหญ่เบิ่งเด้อลูกสาวเจ้านะพ่อใหญ่เอ้ย
เฮ็ดผู้เดียวได้เป็นแนวนี้ มันคืออื้อข้างเดียวอะ โอ้ย บ่เล็ด บ่เล็ด
ลูกสาวหล่าเจ้า อ้าว น้องคิดสิเอาจักมัดมานี่ บ่ ฮะ จากมัดเด้ ผู้ไปลกทางเอื้อยพุ้นน้องคิด ไปลกทางเอื้อยพุ้น น้องคิดเพิ่นอยากลกกล้ายาวว่าซั่น เอ้า ยาว เปียกมันหยอด เปียกไปลงไป พากันลงไปอาบน้ำห้วย
ค่ะ
คักนะคิดอะ
แม่ป้าเอาตำข้าวปุ้นมากิน
เอาตำข้าวปุ้นมากิน เอาแซ่บเสย
เลยโอกาส
บ่ได้ถ่ายเบื้องหลังให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ
ไป
เบื้องต้นแซ่บขนาด
ถ้าใครอยากเห็นไปดูอยู่ช่องแม่ลูกอ่อน
ช่องแม่ลูกอ่อน ยังช่องแม่ลูกอ่อน
ช่องแม่ลูกอ่อน เพราะว่าถ่าย
ถ่ายยังช่องแม่ลูกอ่อนนะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
เพื่อนถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิป
น้องมิวมัดกะเขาก็ได้สามมัด ห้ามัด
หามัน ไว้ได้
ไว้ได้ว่าซั่น
ไปมองได้หนึ่งสามหมัดเป็นช่องหมัด
ตื่มสองมัด หากระดำแล้วเมื่อวานนี้บ่มีน้ำ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ก็เลยมีน้ำเลย เอ้าสองไห้นี่คือยังบ่แล้ววะ แม่ตาไว้น้ำลังบ่สองไห้นี่ ว่าแล้วคักแล้วยังบ่แล้วยังแล้วบ่คักบ่เลยยังสองไห้ แม่ตาว่าสิจงไว้ดำผู้เดียวแม่ตาว่า ยังสองไห้ แต่ก็เขียวงาม ไปลงเอ้ย เอา
น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมาซอยเด้อ
มาใส่ได้แม่ตาวะ กะตาเดียวนี่พ่อหน้าทงหนึ่งเลย ไปลงเอ้ย กะตานี่ก็ยังได้จนสิเครื่องทงไปเลยตาเดียวนี่ กะพันยังเหลือหลายเติบ
ใครสนใจอยากซื้อกล้าติดต่อมาเด้อ
อ้าวโปรโมทขายกะแล้วไปเรื่องไอ้บัดนี้ มีคนลกไข่พร้อมกับทีมงานนั่น น้องมิดเองนี่แหละไปเลยลกก็ได้ ทีมงานดูดาว
ทีมงานดูดาวทางทีมงานดูไบ
ดู
ต่อรองกันได้บ่เป็นหยัง
อ้าวกะอยู่เจ๊กะยังบาดนี้ไปลงเอ้ยไผมาลกไว้ตอนนี้วะ
อ้าวกับคนรับจ้างว่าเนี่ย
คนรับจ้างมาว่านี่บ่ กะตอนนี้ก็ยังไปลงเอ้ย ตาลุ่มน่ะก็ยัง อยู่หันก็ยังสองตา อยู่ส่วนนั่นอีกตาหนึ่งไปลงเอ้ยอยู่เจนะ โพดโพ อยู่พุ่นอีกก็ตาหนึ่ง เอออยู่พุ่นอีกหาตา ไปลงเอ้ยอยู่ป่านะ
มันเมื่อยไปจ้ะ เพิ่นยังอืดกับพุ่นยัง
บ่แกงหั่นต้องใส่คุกเนาะ
เพิ่นว่าให้เกียรติเพิ่น
<laughs>
ประกอบนี่เลย ต้องหู โอ้ย มันนี่คือเบิดออกแต่ว่ามันลงโค รู้สึกว่ามันลงโค มันมาเห็น
กะตอนลกกะตอนเบิ่งนะคือบ่ยาว บัดตอนลกน่ะยาวป้าลุงเอ้ย
ยายเพิ่งได้ผู้นี้สิให้นอนแป้น สิให้นอนใส่เจ้า เขาบ่ได้ยอม เขาบ่นอนแป้นได้ ค่อยบ่ได้เว้าเด้อ
นอนอยู่หลังรับอยู่จ้า
<laughs> นอนอยู่หลังอยู่แต่ <laughs>
เอามาเลย หมูลงได้หมูมา
เอาที่เธอสบายใจ
น้องหมูบัดลูกมาบัดงุ้มหาบ่เห็นจ้า
<laughs>
เมื่อคืนนี่ก็เขาจะหายกินของ
ไม่เกือบติดฟ้าเฮ้ย นอนอยู่ตีมวยปั๊บ
โอ้ย จากลากันส่ำนี้แหละป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้เด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า ช่องบ่าวต้านำ โธ่ น้องมิวเพิ่นฝากอยู่พุ้น
อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามช่องเลยเด้อ สามแม่ลูก
สามช่อง
กันไปนำ
น้องมิตรก็
อย่าลืมอย่าพลาด
ขอให้ถึง 3,000 ซับแหน่ป้าลุงเอ้ย บ่ถึง 3,000 ซับจักเทื่อ 3 มื้อแล้วป้าลุงเอ้ย ยังบ่ฮอดอยู่
ยังบ่ฮอด 1,000 ซับอยู่ ยังแค่ 100 เดียวหนึ่ง
น้องมิตรก็ยังบ่ฮอดอัน 3,000 ซับจักเทื่อป้าลุงเอ้ย ขอให้ฮอดแหน่
คนเดียวเหรอ
แม่น
ยัง 10 คนเนาะ
ยัง 10 คนป้าลุงเอ้ย
แม่น กดปับกดปับเขาเลยเด้อป้าลุงเด้อ
ไปแล้ว สบายดี